อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและ เป็นขีดนะคะ ซึ่งเป็นบทใหม่ที่เราขึ้นมานะคะจากเรื่องการวัดใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นวัดความยาวความสูง โจทย์ปัญหาการวัดความยาว หรือโจทย์ปัญหาการวัดความสูงนะคะ บทนี้จะเป็นการวัดน้ำหนักนะคะ เป็นกิโลกรัมและขีดเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักนะคะในส่วนของวันนี้เราจะเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักและการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนั้นเราต้องรู้จักเครื่องชั่งก่อนใช่ไหมคะ เราต้องรู้จักเครื่องชั่งใช่ไหมคะ เครื่องชั่งว่ามีเครื่องชั่งอะไรบ้างนะคะเราจะใช้เครื่องชั่งไหนเหมาะสมกับการวัดน้ำหนักอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักเครื่องชั่งเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้กันก่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถวัดและบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ เป็นกิโลกรัมและเป็นขีดได้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ นักเรียนคะในการวัดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นวัดน้ำหนักของสิ่งของหรือ การวัดน้ำหนักตัวเราเราก็ต้องใช้อะไรคะใช้เครื่องชั่งใช่ไหมคะ เครื่องชั่งมีกี่แบบกี่ประเภทก็มีหลายแบบหลายประเภทใช่ไหมคะแล้วที่เราจะเรียนวันนี้มีเครื่องชั่งอะไรบ้าง จะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแล้วก็เครื่องชั่งสปริง ซึ่งเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ เราจะเรียนในเรื่องถัดไปเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักตัวของเรา การชั่งน้ำหนักตัวของเรา ส่วนในวันนี้เราจะเรียนเครื่องชั่งสปริงนะคะ ในการวัดน้ำหนัก ในการชั่งน้ำหนักต่างๆ สิ่งของต่างๆ โดยใช้เครื่องชั่งสปริง รูปร่างหน้าตาเครื่องชั่งสปริงนะคะ ก็จะเห็นภาพข้างซ้ายมือไหมคะ จะมีรูปภาพในลักษณะนี้ ตามตลาดนัดนะคะ หรือตามร้านขายของนะคะ ที่เราไปซื้อของเราจะเห็นได้ว่า จะมีเครื่องชั่งในลักษณะนี้นะคะ ไว้ชั่งของใช่ไหมคะ เวลาเราซื้ออย่างเช่น ชั่งของสดที่เราไปซื้ออย่างเช่นเราไปซื้อปลาใช่ไหมคะ ไปซื้อผักไปซื้อผลไม้ ส่วนมากเขาจะใช้เครื่องชั่งสปริงในการชั่งนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนดูข้างบนสุดเราเรียกว่าจานรองสิ่งของที่จะชั่งใช่ไหมคะ สิ่งของอะไรก็ตามที่เราจะชั่งเราจะต้องมาวางบนจานรองใช่ไหมคะ มาวางบนจานรองนี้นะคะ ต่อไปอย่างที่สองคือหน้าปัดไอ้วงกลมๆขอบสีม่วงนี้เราเรียกว่าหน้าปัดนะคะ หน้าปัดในหน้าปัดจะมีอะไรบ้างในหน้าปัดจะมีเข็มชี้น้ำหนักนักเรียนเห็นเข็มที่เป็นลูกศรไหมคะ อันนี้เราจะเรียกว่า เข็มชี้น้ำหนักและในหน้าปัดก็จะมีตัวเลขแสดงน้ำหนักนั่นเองมีทั้งเลข1 2 3 4 5ใช่ไหมคะ บางเครื่องชั่งสปริงก็อาจจะมีถึง7กิโลกรัม หรืออาจจะมีถึง10กิโลกรัม30กิโลกรัม60กิโลกรัมแล้วแต่ว่าเครื่องชั่งสปริงนั้น นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึงกี่กิโลกรัมแต่ในเครื่องชั่งนี้ ที่คุณครูนำตัวอย่างมาให้ดูนี้เป็นรูปภาพรองรับน้ำหนักได้เพียงแค่5กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูหน่วยของน้ำหนักนะคะหน่วยของน้ำหนักของเครื่องชั่งสปริงจะมีหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัมซึ่ง มีหน่วยย่อเขียนว่ากอไก่กอไก่จุดอันนี้คือหน่วยย่อของกิโลกรัมนะคะจำไว้ว่าเครื่องชั่งสปริงนะคะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมซึ่งตัวย่อก็คือหน่วยย่อก็คือกอไก่กอไก่จุดนะคะเวลาข้อสอบออกมาว่าถามว่าเครื่องชั่งสปริงมีหน่วยเป็นอะไรนะคะก็ให้ตอบว่ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือมีหน่วยย่อเป็น เขียนว่ากอไก่กอไก่จุดกกจุดนะคะกิโลกรัม ต่อไปนักเรียนมาดูนักเรียนดูเครื่องชั่งนี้นะคะจะมีเครื่องชั่งที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นี้จะมีตัวเลข0ถึงเลข5ใช่ไหมคะเขาบอกว่าระหว่างตัวเลข0และตัวเลข1จะมีขีดแบ่งเป็นช่องเล็กๆเท่ากัน10ช่องนักเรียนดูจริงไหมที่เขาบอกว่ามีขีดเล็กๆแบ่งกัน10ช่องเท่ากันนักเรียนนับเลยนะคะตั้งแต่เลข0เลยนะคะถ้านักเรียนดูนับเลยค่ะ1 2 3 4 5ใช่ไหมคะ6 7 8 9 10พอถึงเลข1ก็ครบ10ช่องพอดีในแต่ละช่อง เท่ากันใช่ไหมคะซึ่ง1ช่องเล็กที่เรานับเมื่อกี้1ช่องเล็กนี้เราจะเรียกว่า1ขีดนักเรียนดู1ช่องเล็ก1ขีด2ช่องเล็ก2ขีด3ช่องเล็ก3ขีด4ช่องเล็ก4ขีด5ช่องเล็กคือ5ขีดแล้วเนี่ยก็นับไปกี่ช่องมี10ช่องใช่ไหมคะก็10ขีดแสดงว่าอะไรเอ่ยแสดงว่าใน1กิโลกรัมจะมีอยู่10ช่องเล็กหรือ10ขีดดังนั้น1กิโลกรัมจะเท่ากับ10ขีดหรือ10ขีดจะเท่ากับ1กิโลกรัม นักเรียนดูนะคะเมื่อกี้ขีด1ช่องเล็กเรามีหน่วยเป็น1ขีดใช่ไหมคะ ขีดเป็นหน่วยนำบอกน้ำหนักของไทยนะคะ แต่กิโลกรัมเป็นหน่วยบอกน้ำหนักของสากลนะคะ1ขีดก็คือ1ช่องเล็กนะคะ นักเรียนดูนะคะตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าเตรียมถุงข้าวสารที่มีน้ำหนัก1ขีดจำนวน20ถุง1ขีดนะคะ20ถุงวางถุงข้าวสาร1ถุงบนจาน ของเครื่องชั่งสปริงวางบนนี้ บนจานรองนักเรียนอ่านน้ำหนักได้1ขีดใช่ไหมคะ เตรียม20ถุงแต่ละ1ถุงมีน้ำหนัก1ขีดวาง1ถุงก็จะเท่ากับ1ขีดวาง2ถุงก็จะเท่ากับ2ขีด3ถุง3ขีด4ถุง4ขีด5ถุง5ขีดแล้วถ้าเราวาง10ถุงก็จะเป็น10ขีด10ขีดหรือที่เราเรียกว่า1กิโลกรัม นักเรียนดูเมื่อกี้เราวางแค่ถุงเดียวใช่ไหมคะวางถุงข้าวสารเพิ่มทีละ1ถุงจนครบ5ถุง เมื่อกี้วาง1ถุงก็1ขีด2ถุง2ขีด3ถุง3ขีด4ถุง4ขีด5ถุง5ขีดใช่ไหมคะ เมื่อเราวาง5ถุง5ขีดน้ำหนัก5ขีดนะคะนักเรียนดูที่เครื่องชั่งข้างล่างนี้5ช่องก็คือ5ขีดใช่ไหมคะ แสดงว่า5ช่องนี้ ถ้า10ช่องคือ10ขีดหรือที่เราเรียกว่า1กิโลกรัมแล้วครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5ใช่ไหมคะดังนั้น น้ำหนัก5ขีดนี้เราจะเรียกว่าครึ่งกิโลกรัมครึ่งกิโลกรัมหรือครึ่งหนึ่งของ1กิโลกรัมใน1กิโลกรัมจะมีอยู่10ขีดใช่ไหมคะแล้วถ้าครึ่งหนึ่งก็5ขีดดังนั้น ครึ่งกิโลกรัมจะเท่ากับ5ขีดนั่นเอง ต่อไปนักเรียนมาดูในตัวอย่างนี้นะคะนักเรียนดูเขาบอกว่าข้าวสารหนัก1กิโลกรัมแน่นอนว่าเข็มต้องไปชี้ถึงที่เลข1ใช่ไหมคะนักเรียนดูแล้วมันจะเท่ากับกี่ขีดนักเรียนก็นับช่องว่ามีกี่ช่องนะคะพอนับได้แล้วมี10ช่องแสดงว่า1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดหรือ10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะ จะอ่านเป็นขีดก็ได้จะอ่านเป็นกิโลกรัมก็ได้ ต่อไปนักเรียนดูการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนักเรียนดูนะคะเขาบอกว่าถุงข้าวสารที่มีน้ำหนัก1กิโลกรัมจำนวน2ถุง1กิโลกรัมจำนวน2ถุงแสดงว่าเท่ากับกี่กิโลกรัมก็เท่ากับ2กิโลกรัมถุงข้าวสารมีน้ำหนัก1กิโลกรัมบนจานของเครื่องชั่งสปริงนักเรียนอ่านน้ำหนักได้1กิโลกรัมใช่ไหมคะถ้าเราวาง กำหนดมา1ถุงเท่ากับ1กิโลกรัมวางไปบนเครื่องชั่งสปริงบนจานรองใช่ไหมคะ1ถุงก็จะเท่ากับ1กิโล แล้ว ถ้าเพิ่มน้ำหนักข้าวสารทีละ1ขีด1ถุง เมื่อกี้ใส่1กิโลกรัมใช่ไหมคะ1ถุงเท่ากับ1กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ1กิโลกรัมแล้วข้าวสารใช่ไหมคะต่อไปเพิ่มทีละ1ขีดใช่ไหมคะนักเรียนก็จะสามารถอ่านน้ำหนักได้เป็น1กิโลกรัม1ขีดใช่ไหมคะแต่ถ้า วะเพิ่มไปอีกทีละ1ทีละ1ทีละ1ใช่ไหมคะ จนครบ5ขีดซึ่งตอนแรกเราวางไปแล้ว1กิโลกรัมเพิ่มไปอีกทีละ1ขีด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 จนถึงครบ5ขีดเราก็จะสามารถอ่านน้ำหนักได้ว่า1กิโลกรัม5ขีดซึ่ง5ขีดนี้เป็นครึ่งหนึ่งของกิโลกรัมใช่ไหมคะเพราะ10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมเราจะอ่านได้อีกแบบหนึ่งได้ว่า1กิโลกรัมครึ่งก็ได้นะคะ นักเรียนดูเมื่อกี้นะคะเราเพิ่ม ทีละ1ขีด1ขีด1ขีดจนครบ5ขีดนะคะจากเดิมมีอยู่แล้ว1กิโลกรัม เราสามารถอ่านได้ว่า1กิโลกรัม5ขีดหรือน้ำหนัก5ขีดเนี่ยเท่ากับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งของ1กิโลดังนั้นเราสามารถอ่านได้อยู่2แบบคือน้ำหนัก1กิโลกรัม5ขีดหรือเราอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คือน้ำหนัก1กิโลกรัมครึ่ง ต่อไปนักเรียนดูการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดวางถุงข้าวสารเพิ่มอีก1ถุงนะคะให้นักเรียนพิจารณาที่เข็มชี้น้ำหนักที่ตัวเลข2 1ถุงเมื่อกี้เท่ากับ1กิโลกรัมใช่ไหมคะ2ถุงเราเตรียมไปแล้วเราเตรียมจำนวนข้าวสาร2ถุงซึ่งแต่ละถุงมีน้ำหนัก1กิโลกรัม แต่เราเพิ่มไปอีก1ถุงใช่ไหมคะ เข็มชี้น้ำหนักก็จะชี้ไปที่ตัวเลข2ซึ่ง บอกน้ำหนักถึง2กิโลกรัมใช่ไหมคะนักเรียนมาดูน้ำหนัก1กิโลกรัม10ขีดเท่ากับน้ำหนัก2กิโลกรัมเพราะว่า10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมหรือ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดหรือ2กิโลกรัมเท่ากับ20ขีดเพราะ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดแล้วถ้า2กิโลกรัมแน่นอนว่ามันต้องบวกเพิ่มไปอีก10ขีดใช่ไหมคะก็เป็น20ขีด ต่อไปนักเรียนมาดู รูปภาพนี้ ชั่งน้ำหนักข้าวสาร2กิโลกรัมหรือเท่าไหร่คะหรือ20ขีดแต่ถ้าตัวเลขอยู่ที่เลข1นะคะ1กิโลกรัมหรือเท่ากับ10ขีดอยู่ตรงที่เลข2 2กิโลกรัมหรือเท่ากับ20ขีดแล้วถ้าอยู่3กิโลกรัมก็เท่ากับ กี่ขีดคะ30ขีดนะคะมันจะเพิ่มไปทีละ10 10นะคะถ้าเป็นขีด ต่อไปนักเรียนดูให้นักเรียนดูและช่วยกันบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะจากรูปภาพต่อไปนี้ มะละกอนักเรียนดูมะละกอและนักเรียนดูที่เครื่องชั่งนะคะมะละกอหนักเท่าไหร่นักเรียนดูถึง1กิโลกรัมไหมถึงใช่ไหมคะแต่เกินไปแล้วแสดงว่ามะละกอนี้หนักเกิน1กิโลกรัมถึงเลข2ไหมไม่ถึงแสดงว่าหนักเท่าไหร่นักเรียนก็นับช่อง ว่ามีกี่ช่องนะคะเพราะว่าใน1ช่องเท่ากับ1ขีด1 2 3 4 5 6 7ดังนั้นมะละกอนี้จึงหนัก1กิโลกรัม7ขีด ต่อไปทุเรียนทุเรียนนักเรียนดู ลูกศรชี้ไปที่ เลข3หลังจากเลข3ใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากเลข3ไปอีกกี่ช่อง2ช่องแสดงว่าทุเรียนนี้หนัก3กิโลกรัมอีกกับ2ขีดใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูสับปะรดเข็มลูกศรชี้ ถึงเลข3ไหมไม่ใช่ไหมคะแต่เกินเลข2แล้วแต่ยังไม่ถึงเลข3แสดงว่าแน่นอนว่าสับปะรดนี้ต้อง หนัก กว่า2กิโลกรัมใช่ไหมคะแต่เรานับว่าที่เหลือจาก2กิโลกรัมมีกี่ขีดนักเรียนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ขีดดังนั้นสับปะรดนี้หนัก2กิโลกรัม9ขีด นักเรียนดูต่อไปปูหนัก1กิโลกรัมใช่ไหมคะเกินเลข1แล้วก็เป็น1กิโลกรัมแต่ยังไม่ถึงเลข2แสดงว่ายังไม่ถึง2กิโลกรัมนับช่องค่ะ1 2 3 4 5 5ช่องก็แสดงว่า5ขีดดังนั้นปู ตัวนี้หนัก1กิโลกรัม5ขีดหรือปูหนัก1กิโลกรัมครึ่งเพราะว่า5ขีดก็เป็นครึ่งหนึ่งของ10ขีด10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมดังนั้นครึ่งหนึ่งของ10กิโลกรัมก็เป็น ครึ่งใช่ไหมคะดังนั้นปูหนัก1กิโลกรัมครึ่ง ต่อไปมาดูปลานักเรียนดู ปลาหนักถึง1กิโลไหมดูเข็มไม่ถึงใช่ไหมคะนักเรียนนับช่องนะคะนับ1 2 3 4 5ได้ทั้งหมดกี่ขีดปลานี้น้ำหนัก5ขีดหรือ อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถอ่านได้ว่าปลาหนักครึ่งกิโลกรัมเพราะว่า5ขีดเป็นครึ่งหนึ่งของ10ขีด10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมดังนั้น5ขีดจึงเท่ากับครึ่งกิโลกรัม ต่อไปนะคะ เมื่อกี้คุณครูให้นักเรียน บอกน้ำหนักสิ่งของหรือวัตถุที่คุณครู ชั่งแล้วใช่ไหมคะนักเรียนดู มาสรุปนะคะว่าเรื่องการ ชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดเราสามารถชั่งและวัดน้ำหนักได้ยังไงบ้าง นะคะการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆอาจบอกเป็นกิโลกรัมเป็นขีดหรือเป็นกิโลกรัมและขีดก็ได้ใช่ไหมคะถ้าวัตถุที่เรา วัดหรือชั่งมีน้ำหนักเพียง เป็นกิโลกรัมนะคะเราก็สามารถบอกหน่วยเป็นกิโลกรัมหรือถ้าเราอยาก ไม่อยากเขียนหน่วยเป็นกิโลกรัมเป็นขีดได้ไหมได้นะคะหรือจะบอกน้ำหนัก เป็นหน่วยทั้งกิโลกรัมและขีดอยู่รวมด้วยกันได้ไหมได้ใช่ไหมคะซึ่งน้ำหนัก1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีด10ขีดใช่ไหมคะหรือ10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมครึ่งหนึ่งของ10ขีดก็จะเท่ากับ5ขีดดังนั้น5ขีดก็จะเท่ากับครึ่งกิโลกรัมเพราะว่า1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆ การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดก็คือกิโลกรัมมีหน่วยย่อเป็นกกจุดใช่ไหมคะซึ่งใน1กิโลกรัม จะมีช่องเล็กๆอยู่10ช่องหรือเท่ากับ10ขีดใช่ไหมคะ10ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมหรือ1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดครึ่งหนึ่งของ10ขีดเท่ากับ5ขีดดังนั้น5ขีดจึงเท่ากับครึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ เพราะว่า1กิโลกรัมครึ่งหนึ่งของ1กิโลกรัมแบ่งครึ่งก็จะเท่ากับ5ขีดดังนั้น5ขีดจึงเท่ากับครึ่งกิโลกรัมนักเรียนพอจะเห็นภาพไหมเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมไม่ใช่การวัดน้ำหนักการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดพอจะเห็นภาพไหมถ้าเห็นภาพแล้วนะคะคุณครู มีงานให้นักเรียนทำโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่คุณครูได้แจ้งไปนะคะ สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะและอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ด้วยสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์